นะครับ หลังจากเขาไปติดคีบอ้อยนะครับ อยู่ชุมพวงใกล้บ้านนะครับ ของหาสิบแรงขั้นบนนะครับนะครับ จากที่นี่กะนะครับ ผมกะกลับมาอูกะขึ้นของไว้แต่มือวานนะพี่น้องก็ตั้งหมดไอ้
เฮ็ดไปได้อยู่
คือ ขึ้นของไว้มือเช้าเอ่อนะครับมาฮอดเที่ยงนะครับแล้วก็พ่นสีหมาดๆพร้อมครับพี่น้องแล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นหาสิบแรงสุดแล้วเตี้ย
ได้ทำนั่นแล้ว
โอ้
ที่ไปถาม
ฝนฝนก็ดีดีครับวันนี้ทีมงานเขากับมาอำเภอนามนนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องอวยได้บ่ละเหมือนบงจานบอลถอยลงไปไหมเว้ยเนาะ
เป็นตายอยู่ด้วย
ครับอย่ามันเหมือนแล้วเหมือนน่ะแล้วรถได้รถตู้เราบ่ทันมีประสบการณ์ว่ารถมันเหมือนเด่น
รถเงินกับบถยัง
ว้ายนั่นแหล้วเราเคยขับแต่ทางดำเนาะหมู่เหมือนรถตู้เหมือนเนี่ยเป็นสังอย่างเดียวบ่มีดอกยางขึ้นได้บ่เนาะบัดทีนี้เนาะจวดจวดรถมันหนักอยู่มันหนักคีบอ้อยแล้วพ่อมันเป็นคีบอ้อยมันหนักแน่อยู่เป็นตันเลยเท่านั้น
อันนี้สมมติว่าอยากได้คีบได้อีกแมันบ่ได้ใส่กัน
ได้ได้เอาแบบคีบแบบน้อยแบบความหงายบ่ได้
อืมความง่ายก็ได้
ครับผมหมายบ่ได้ก็คีบได้คือกันคีบใส่สมุนเนี่ยสบายเลยแหละนะครับตัวนี้ก็เอามาสองเครื่องนะที่ไปพอพอที่ไปไอ้โพใช้กันต่อนะครับผมตัวนี้นะครับห้าสิบแรงนะครับตัวนี้พอแล้วสั่งตัวดีผ้าพร้อมแล้วก็ผ้าสิบผืนฝนไหมดีตัวเขามาช่วงฝนเศร้าพอดี
เบาหน่อยมาส่งหวาน
เบาหน่อยจนโอ้ยบอกสั่งน้ำบาวทุนนะเว้ย
เพิ่นว่าอยู่ครับไปเห็นเบ้าหน่อยอีกแล้วเนาะไปว่า
ไปหารีวิวเบาหน่อยก่อนมาสิโอ้ยพญาหานี่หากินไก่เต็นวะ
สั่งคนก่อนเลยพ่อจังพ่อเจ้า
เตี้ย เบาหยอกคือๆได้เบาหน่อยเอ้ยรู้จักกันเรื่องกันเราก็เป็น
อันแล้วก็แนะนำมาล่ะที่แรกก็บอกว่าแล้วก็แนะนำผู้ยกใสก็แนะนำเจ้านั่นล่ะมา
แล้วก็สั่งแนว แนวยกมันคือกันล่ะ เนียน ครับ เราอยู่อุบลอยู่เขมราชนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้ผานขุดเบ้าหน่อยก็สามารถนะครับสั่งได้นะครับเด้อเบ้าหน่อย
ตกน้ำมนต์แล้ว
นะครับตัวนี้เห็นว่าเบ้าหน่อยมาตกน้ำมนต์หน่อยดินะครับเนี่ยเราอยู่พุ่นละเขมราชนะครับอุบลสนับสนุนกันได้นะครับ ทุกค่ายนะครับไม่ต้องนะครับซีเรียสนะครับซื้อค่ายใดก็ค่ายนั่นแหละครับนะครับอยู่สำหรับอู่ไพฑูรย์ก็มีคือกันนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่พี่น้องเขาสิสั่งหม่องใดนะครับนะครับบ่ได้ปิดบังกันนะครับ สนับสนุนกันนะครับนะครับ คนไทยด้วยกันนะครับ ไม่โจมตีกันนะครับ ผู้ใดว่าเจ้าของเฮ็ดดีก็เฮ็ดไปนะครับนะครับ ผู้ใดว่าเจ้าของเฮ็ดดีก็เฮ็ดไปนะครับนะครับบ่มีอิจฉากันหรอกครับพี่น้องนะครับ นี่ ของเฮาเฮาก็เฮ็ดอยู่จังซี่แหละครับเบิดปียังศาสตร์พี่น้องทั้งคีบทั้งแนวยกมัน นะครับปีนึงไม่ต่ำกว่าสี่ถึงห้าร้อยคันนะครับผมอันนี้ว่าความจริงนะบ่ได้คุยนะครับ เบิ่งในคลิปวิดีโอก็ได้นะครับแล้วก็บ่เคยโจมตีคนพร้อมนะครับ แล้วก็บ่เคยถ่ายถ่ายงานของคนอื่นออก YouTube พร้อมนะครับ นะครับ นะครับตัวนี้ นะครับอันใดมันบ่ดีเฮาก็แก้ไขกันแค่นั้นเองนะครับบ่ยากนะครับ อืมข้อดีข้อเสียแม่งเบิดนะครับแต่ละอูแต่ละค่ายนะครับแต่ว่ามันห่างมันเพมาเฮาก็แก้ไขปรับปรุงเอานะครับ นะครับเด้อนะครับเอาข้อจะติดตามเบิ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับกะประมาณจักหกโมงพอดีนะครับพี่น้องตัวนี้กะ นะครับ เสร็จ คันแรกนะของรอบนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะครับกันยานะครับ เวลาหกโมงนิดๆนะครับกะเรียบร้อยนะครับเขาก็มาถึงนี่กะ นะครับเกือบห้าโมงนะครับเด้อ นะครับก็ใช้เวลาไปบ่โดนนะครับสำหรับแนวยกมันนะครับ เมื่ออื่นนะครับเขาก็สิไปพุ่นละครับต่อเลย นะครับพร้อมทั้งถ่วงนะครับ คีบอ้อยใหญ่นะครับ ของรุ่นชุดเต็มของอูเฮานะครับ เป็นหาสิบแรงนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ลายสวยๆนะครับสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้พอแล้วเอาตัวดีดผ้าพร้อมนะครับเพิ่มเงินอีกหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ นะครับสตาร์ทนะครับลองระบบน้ำมูกกับมัน นะครับเสร็จแล้วก็นะครับ สิใส่สาย นะครับ สายใหญ่ดึงเตะนะครับเอาเสียกเขาเนี่ยแหละครับ ตัวนี้นะครับที่แยกกับบอก control ใหม่นะครับเบิดทุกอย่างเลยนะครับที่สำคัญนะครับบริการติดตั้งถึงหน้าบ้าน ทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็สำหรับ นะครับผู้ใดมีแนวยกมันแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ กะนะครับทีมงานเขากะ นะครับไปติดตั้งให้ได้นะครับบ่ว่าจะเป็นอู่ใด ติดจากค่ายใดนะครับแนวยกมันนะครับผมกะสิไปเติมหัวคีบให้นะครับ นะครับบ่ว่าว่าแต่พี่น้องเฮานะครับสั่ง แบบความง่ายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าสิเป็นค่ายใดจังหวัดใดผมก็ไปติดให้พี่น้องเฮาเบิดล่ะครับบ่เรียกค่ายนะครับ ว่าจะนะครับ สั่งกับทีมงานเฮานะครับช่วงนี้ก็ อีกประมาณบ่กี่คันก็เต็มเดือนตุ อ่าเดือนหน้าแล้วนะครับสำหรับค่ายเฮานะครับ เอาสิรีวิวพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับบัดยกอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ รีวิวตัวดีดผ้าพี่น้องเฮาเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับนะครับผู้ใดอยากได้นะครับก็ นะครับสอบถามกันเข้ามานะครับหรือว่าอยากได้หัวคีบแบบเต็มคันหรือว่าอยากได้แบบ สไตล์แนวยกมันนะครับถ้าผู้ใดมีแนวยกมันแล้วนะครับบ่ว่าพี่น้องสิติดค่ายใดมาก็ตามนะครับผมนะครับไปติดให้เบิดนะครับ ทุกเอ่อคีบอ้อยน้อยนะครับหรืออยากได้คีบคีบอ้อยใหญ่ผมก็ได้นะครับ นะครับ นี่ก็สะดวกเพิ่มไปอีกนะครับผม ตัวดีดผ้านะครับ โอเคนะครับพอพอ โยกไปดันพี่น้องเบื้องน้ำนะครับ ส่วนระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ถ้าอันไหนมีปัญหาได้ผมส่งเคมให้พี่น้องนะครับ ถ้า control มีปัญหาก็บอกระบบน้ำมันมีปัญหานะครับก็ส่งเคมสายให้ลงให้เราลิก นะครับเคมเบิดแล้วพี่น้องนะครับ สูงนะครับสูง นะครับหาเมตรกว่านะครับผมยกได้ สบายนะครับ นะครับจังหวะเกาะ จังหวะเกาะถ้ามันต่ำหลายเขาก็สูบเข้าไปอีกแหงเขาสูบเข้าไปเลือกแหงดีพี่น้องเพราะว่ามันจะได้แข็งแรงนะครับผม ถ้าเขายืดออกมาไกลหลายบัดนี้หนามันได้ติดขี้ดินแล้วมันได้ก่อยากพร้อมแล้วมันได้ส้นกองมันเพราะฉะนั้นก็ว่าเขาก่อง่ายๆ
โอ่งอยู่ทางหน้าพ่อใกล้พุ่นลูก
นะครับ เขาเบิ่งเอานะครับ
อันไหน
เอาพี่น้องเนาะไปพ้อกันนะครับ
อย่าพาลูกมาเบิ่งอัน พันพงทง
มื้ออื่นเช้านะครับอยู่โพใช้กันต่อเลยนะครับผม